สวัสดีครับ ผมธินกรนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของพุทธสาวกตัวอย่างของพระพุทธศาสนานั่นเองครับ ซึ่งพุทธสาวกตัวอย่างของพระพุทธศาสนาที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นั่นก็คือ พระอานนทเถระนั่นเองครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับชื่อของพระอานนท์นะครับ พระอานนท์เนี่ยถือว่าเป็นพระภิกษุที่มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยครับ ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องราวของพระอานนทเถระแล้วก็เชิญรับฟังได้เลยครับ โอเคครับทุกคนงั้นพวกเรามาเริ่มเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระอานนท์กันเลยนะครับ ซึ่งคำศัพท์ที่ผมจะใช้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระอานนท์ก็จะใช้คำศัพท์ที่มันเข้าใจง่ายกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับประวัติของพระอานนท์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาเริ่มเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของพระอานนท์กันเลยนะครับ พระอานนท์นะครับมีพ่อนะครับชื่อว่าพระเจ้าสุโกธนะนะครับ และก็มีแม่นะครับชื่อกีสาโคตมีครับ ซึ่งพ่อของพระอานนท์นะครับ พระเจ้าสุโกธนะนะครับ มีพี่ชายครับ ชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะนะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของพระเจ้าสุทโธทนะนะครับ เพราะว่าพระเจ้าสุทโธทนะมีศักดิ์เป็นพระบิดาหรือว่ามีศักดิ์เป็นพ่อของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ พระเจ้าสุโธทนะนะครับ และพระเจ้า สุโธทนะมีศักดิ์เป็นพี่น้องกันทำให้พระอานนท์และก็พระพุทธเจ้านะครับ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นเองครับ ในช่วงวัยเด็กนะครับ พระอานนท์และก็พระพุทธเจ้าก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาด้วยกันนะครับ และก็มีความสนิทสนมกัน จนกระทั่งพระพุทธเจ้าเนี่ยพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา หรือว่าอายุได้ ยี่สิบเก้า ปีก็ได้ออกบวชนั่นเองครับ จนเวลาผ่านไป หก ปี ท่านก็ได้ตรัสรู้นะครับ พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้ แล้วก็ในเวลาต่อมาท่านก็ได้กลับมาณกรุงกบิลพัสดุ์นะครับ บ้านเกิดของท่านมาเยี่ยม พระปริญญาตินะครับ ย่าและก็ พ่อกับแม่นั่นเองครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้อยู่ที่กรุงกบิลพัสดุ์นะครับ เป็นเวลาพอสมควร ท่านก็ได้มีแผนนะครับ เดินทางที่จะเดินทางไปที่เมืองไผ่สาลีครับ ท่านก็ได้ไปกับพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เลย ในขณะที่ท่านนะครับ เดินทางไปที่ มีแผนที่จะเดินทางไปที่เมืองไผ่สาลี ท่านก็เดินทางไปถึงที่อนุปิยนิคมนะครับ แคว้นมอละนะครับ เจ้าชายอานนท์และก็เหล่าเจ้าชายในราชสกุลศากยะนะครับ ก็ขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และก็ขอพระพุทธเจ้าบวชนั่นเองครับ หลังจากที่เจ้าชายอานนท์และก็เหล่าเจ้าชายในราชสกุลศากยะขอพระพุทธเจ้าบวชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าชายอานนท์หรือว่าพระอานนท์ก็ได้ฟังโอวาทของพระบุญญะมันตนารีบุตรนะครับ และก็ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันครับ นับตั้งแต่ระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับตรัสรู้ พระองค์ก็ไม่ได้มีพระสาวกอุปถากประจำนะครับ เบรกตรงนี้ก่อน พระสาวกอุปถากประจำคืออะไร ก็คือพระสาวกหรือว่าพระภิกษุนะครับที่คอยรับใช้พระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดนะครับ ทั้งเรื่องของการรับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง หรือว่าคอยรับใช้พระพุทธเจ้าโดยตรงอย่างใกล้ชิดเลยนะครับมาต่อนะครับ หลังจากที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่พระพุทธเจ้านะครับ ตรัสรู้ก็ไม่ได้มีพุทธอุปถากประจำนะครับ ก็คอยก็จะมีแต่แค่เรื่องของมีแต่แค่พระพระภิกษุบางรูปที่คอยมาปฏิบัติรับใช้พระพุทธเจ้าแลกเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ดังนั้นพระสงฆ์หลายรูปทั้งหลายเนี่ยก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่าพระพุทธเจ้านะครับก็แก่ชราลงเรื่อยๆก็ควรที่จะมีพุทธอุปถากประจำที่คอยรับใช้ปฏิบัติพระพุทธเจ้านะครับ พระสงฆ์ก็เลยได้ไปทูลบอกพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เสนอนะครับ ท่านพระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะนะครับ ก็เสนอตัวว่าเอออาสาว่าจะเป็นให้ผู้ข้าทั้งสองท่านเนี่ยได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ทำหน้าที่พุทธอุปถาก แต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่อนุญาตท่านมองว่าพระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลานะนะครับ มีหน้าที่ปฏิบัติที่ต้องปฏิบัติเนี่ยสำคัญมากพออยู่แล้ว ทั้งในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ และท่านก็ยังมองเห็นว่าพระอานนท์นะครับ มีคุณสมบัติที่สามารถทำหน้าที่พระพุทธอุปถากได้นะครับ ทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยก็เลยขอให้พระอานนท์นะครับ มาทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากนั่นเองครับ ซึ่งในทีแรกเนี่ยพระอานนท์ก็บ่ายเบี่ยงนะครับ ท่านก็ไม่ได้อยากรับหน้าที่นี้นะครับ แต่สุดท้ายพระสงฆ์หลายรูปก็ขอร้องให้พระอานนท์เถระนะครับ รับหน้าที่เป็นพุทธอุปถากนะครับ สุดท้ายพระอานนท์ก็เลยรับหน้าที่นี้นั่นเองครับ ทำไมพระอานนท์นะครับถึงไม่เอ่อถึงบ่ายเบี่ยงและก็ไม่อยากรับหน้าที่นะครับ ท่านก็ได้มีข้อเรียกร้องหรือเขาเรียกว่าอะไรอะเงื่อนไขแปดประการนะครับ ที่ขอพระพุทธเจ้านั่นเองดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พระพุทธองค์ต้องไม่ประทานจีวรอย่างดีแก่ท่าน สอง พระพุทธองค์ต้องไม่ประทานบิณฑบาตอย่างดีแก่ท่าน สาม พระพุทธองค์ต้องไม่ให้ท่านอยู่ในพระคันธกุฏิเดียวกับพระองค์ สี่ พระพุทธองค์ต้องไม่นำท่านไปในที่นิมนต์ด้วย ห้า พระพุทธองค์ต้องไปในที่นิมนต์ที่ท่านรับไว้ให้ หก ถ้าคนจากที่ไกลมาขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ขอให้ท่านนำเขาเข้าเฝ้าได้ทันที เจ็ด ถ้าท่านมีความสงสัยในเรื่องใด ขอให้พระพุทธองค์ประทานอนุญาตให้ทูลถามได้ทุกโอกาส และสุดท้าย แปด ถ้าพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโดยที่ท่านมิได้อยู่ ณ ที่นั้น ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องนั้นให้ท่านฟังในภายหลัง นี่ก็คือเงื่อนไขแปดประการนะครับที่พระอานนท์ได้เสนอเงื่อนไขขอพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตอบรับครับ หลังจากนั้นพระอานนท์ก็ได้ทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากนะครับทำหน้าที่เป็นพุทธอุปถากคอยดูแลนะครับพระพุทธเจ้ามาโดยตลอดนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ จนถึงกระทั่งพระพุทธเจ้านะครับ ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานหรือว่าทรงเสียชีวิตนะครับ พระภิกษุสงฆ์หลายๆรูปก็มองว่าพระอานนท์เนี่ยทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีใครตำหนิว่ากล่าวอะไรพระอานนท์นะครับ มีแต่คนยกย่องชมเชยว่าท่านปฏิบัติเป็นพุทธอุปถากได้อย่างดีเยี่ยมครับ เรื่องราวของพระอานนท์นะครับที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ ยังมีอีกมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งนะครับ พระเจ้าอชาตกษัตรูนะครับ หลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตเลยต้องการที่จะปล่อยให้ช้างนะครับ ช้างตัวหนึ่งชื่อว่าช้างนาลาคีรี หมายที่จะไปทำร้ายพระพุทธเจ้านะครับ ในขณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังบิณฑบาตอยู่ ในขณะที่ช้างนาลาคีรีเนี่ยกำลังจะเดินมาทำร้ายพระพุทธเจ้านะครับ พระอานนท์ก็ใช้ตัวเองอ่ะเดินมาบังข้างหน้าพระพุทธเจ้าด้วยการที่ไม่มีความกลัวอะไรเลยนะครับ พระพุทธเจ้าก็แผ่เมตตาจิตนะครับ ให้กับช้างนาลาคีรีที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่ หลังจากนั้นช้างนาลาคีรีก็สงบนิ่งและเดินมาอยู่ข้างหน้าพระพุทธเจ้าอย่างสงบนิ่งนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระอานนท์เนี่ยมีความเพียรกล้ามากเลยครับ คุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้ใฝ่รู้อย่างยิ่ง สอง เป็นผู้มีสติเสมอ สาม มีหลักการจดจำพระพุทธวจนะ สี่ มีความเพียรกล้า ห้า เป็นผู้รู้จักกาลเทศะอย่างยิ่ง หก เป็นผู้มองการไกล เจ็ด เป็นผู้มีความเมตตากรุณาอย่างยิ่ง และ แปด เป็นผู้มักน้อยอย่างยิ่ง สำหรับเรื่องราวของพระอานนท์นะครับ ถือว่าเป็นพุทธสาวกตัวอย่างที่เราสามารถนำคุณธรรมนะครับ ที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวันของพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติของพระอานนท์และก็คุณธรรมที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ